เหรอ
เหนียว
เผ็ดโลด
แสบดากเลยนะ
ตำส้มตำนะคะ นี่เลยโอ้โห
บรรยากาศรอบด้านค่ะคุณนะ
โน ต
บา
ขนมจีนขนมจีนแกงเขียวหวานค่ะ
ดมีแต่พริก นี่ตำพริก
เจ้าเดิมค่ะ
ปลาร้าอะไรไม่รู้ยี่ห้ออะไรเนี่ยยี่ห้อ
แซบนัว อัดผสมหมากหลาย อันยี่ห้อ
เจ็บมือ
ทำเอง
มีบ่มีแนวปาด
คุณโหน่งเหรอ เคยลาว
นี่เลยอีหลามีดเขาเตรียมมาอยู่อาหาร
อืม
เราผสมหลายเจ้าไว้ในนี้
ตามสบายเลย เอามันทุกสูตรไหม
เอาทุกสูตร แล้วก็หยดชูรสเข้าไปไว้ด้วยแล้ว
อะไรเนี่ย เอาแล้วกับข้าวเราอยู่ไหนอะอีกอันหนึ่ง
ป๊าด
พอแล้ว
มีแต่แนวกินกินอยู่สี่คน
พอแล้ว
เรามากินอย่างเดียวนะคะ เรา
ก็เรามากินข้าวป่าไงคะวันนี้
ปิกนิกค่ะ อืม
วันนี้เรามากินข้าวป่า
อ้าว สรุปพอแล้ว
เอา
อ่ะ
จบ เดี๋ยวมันจะนานแล้วเผื่อโหลดลงไม่ได้
เอานี่
ยังไม่ถึงนาทีเลย
เอาถ้วยนี้ให้หมวย มันจะได้กินแกงได้ กินเนี่ยขนมจีนน้ำน้ำไอ้นี่ได้
เนาะ อืมเอากระดาษมานะ
ป๊า
เอาเด้อ
ด
อะไรมาป่าเห็ดแกงเห็ดมาอุ้ยคนอะไร
โอ๊ย
ยำเห็ดอีกตั้ง
ไม่ไม่น่าเลย
ทำไมอ่ะ
โอ๊ยอาหารเลิศรส
มันไม่ได้บรรยากาศ มันต้องกินอย่างอื่น
นี่หนมจีนมีไก่มีปลา
ต้องเอาเห็ดสดๆมากินใช่ไหม
มีแกงเขียวหวาน
ไม่ อันนี้แกงอ่อมไงก็เลยอืมเห็ดมีนี่หว่า เอาใส่ลงไปจะได้
เรียกอะไรกินคำตอบ
น้ำตาลปี๊บ มะนาว
อืม อืม
โอ้ยมีด
มันแบบ
เอาบ้านเขาก็สิว่าปาดหำเขา
กินก่อนแล้วเด้อ
จ้ะ
กินก่อนแล้วนะ
ตามสเบยค่ะหนูจะกินส้มตำ.